ของขวัญจากสวรรค์ พระเยซูทรงอธิบายให้ชัดเจน สัญญาณของเวลาการคิดดอกเบี้ย เสื้อผ้าที่น่าละอายความอุตสาหะ 25 มกราคม พ.ศ. 2385 พระเจ้าตรัสว่านี่เป็นยุคแห่งการเต้นรำและความฟุ้งเฟ้อ เป็นยุคที่มืดมนที่สุดในบรรดาทุกยุค นี่เป็นสัญญาณว่าทั่วโลกกำลังเข้าใกล้การเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดคิด นั่นคือการเปลี่ยนผ่านจากความรักอันยิ่งใหญ่ของเรา ข้ามเหวลึกอันไร้ขอบเขต ไปสู่ทะเลแห่งพระพิโรธอันร้อนแรงที่สุดของเรา วิธีการแต่งกายที่น่าอับอายเป็นสัญญาณว่าชาวโลกได้ก้าวเข้าสู่ความเสื่อมทรามที่สุดของการผิดศีลธรรม โดยที่ทุกคนกลายเป็นรูปเคารพอันมืดมนสำหรับตนเอง ปรนนิบัติตัวเอง บูชาตัวเองและร้ายที่สุด มนุษย์ปรารถนาที่จะได้รับการบูชา จงดูเถิด นี่เป็นเช่นเดียวกับเมืองโสโดมและโกโมรา เพราะเหตุนี้จุดจบจึงมาถึงแล้ว เพื่อประโยชน์ของผู้ให้กู้เงินที่ร่ำรวย ซึ่งหากำไรจากดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรม ความเป็นโสดจึงเพิ่มขึ้น เพราะคนยากจนถูกบีบบังคับให้ต้องอยู่อย่างไร้คู่ครอง ราวกับว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ครึ่งเดียว และนี่เป็นสัญญาณที่น่ากลัว แม้แต่ในหมู่คนนอกศาสนา ทาสก็ยังมีสิทธิ์ที่จะมีภรรยาได้ แต่บัดนี้พวกเขากลับกำหนดข้อจำกัดให้กับคนที่เป็นไท เพียงเพราะเขายากจนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของการปล่อยกู้ที่ไม่เป็นธรรม ฉะนั้นขอให้ยุคสุดท้ายนี้ต้องคำสาปพร้อมกับทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยอันฉ้อฉลนี้ จงพิจารณาดูอุตสาหกรรมที่เรียกกันว่าเป็นความก้าวหน้า นี่คือสัญญาณอันน่าสะพรึงกลัวของยุคนี้ มันเป็นจิตวิญญาณของการแสวงหากำไรที่ไม่เป็นธรรม เป็นเครื่องมือแห่งการกดขี่ซึ่งทำลายความรักฉันพี่น้อง และเป็นเส้นทางกว้างสายสุดท้ายที่นำไปสู่นรก การสิ้นสุดของมันจะมาถึงโดยผ่านทางเส้นทางโลหะ พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าสัญญาณแห่งกาลเวลานี้กำลังกล่าวถึงอะไร การขยายตัวของเมืองอย่างภาคภูมิใจ ซึ่งมีบ้านเรือนนับพันหลัง มีเพียงไม่ถึง10หลังเท่านั้นสร้างไว้สำหรับคนยากจน นี่ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนของยุคนี้เช่นกัน เพราะในยุคของเมืองโสโดม คนต่างถิ่นและพี่น้องผู้ยากไร้ ก็ถูกขับไล่ออกจากเมืองเช่นเดียวกัน ทั้งนี้เพื่อปกป้องสมบัติของพวกคนใช้ชีวิตอย่างฟุ่มเฟือย พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าสัญญาณเหล่านี้หมายถึงอะไร มนุษย์หนึ่งคนมีความหมายต่อมนุษย์อย่างไร เราบอกเจ้าว่า คนยอมจ่ายเงินหลายเหรียญเพื่อซื้อขยะหนึ่งกอง แต่หากมีการจัดตลาดขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนยากจน โดยการซื้อขายสินค้ากับพวกเขาแทน ทุกคนกลับไม่สนใจ ในอดีตคนยากจนและคนแปลกหน้าก็ถูกขับไล่ออกจากเมืองเพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของพวกเขา เช่นเดียวกับในสมัยโสโดม เจ้าเข้าใจสัญญาณเหล่านี้หรือไม่ นี่คือยุคของกระดาษ แต่กระดาษสามารถทนต่อแรงกดดันได้แค่ไหน เราบอกเจ้าว่ามันจะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันที่มากขึ้นได้อีกแล้ว เด็กตัวเล็กที่สุดยังสามารถฉีกกระดาษออกได้อย่างง่ายดาย เจ้าจะเข้าใจถึงสัญญาณนี้หรือไม่ พวกเจ้าเข้าใจถึงสีของบ้านเรือนหรือไม่ มันไม่ใช่สีแห่งความตายหรอกหรือ ดังนั้นคำเตือนจึงถูกจารึกไว้แล้ว ทุกที่บนกำแพงของบ้านเรือน ว่ายุคสมัยนี้เป็นเช่นไร ยอห์นได้เผยให้เห็นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อราคาขนมปังถูกขึ้น ภาษีและแพงขึ้น จงอ่านสิ่งที่ได้ถูกประกาศต่อเหล่าตั๊กแตน หากพวกมันกล้าทำเช่นนั้น ดูเถิดเวลานั้นมาถึงแล้ว ดูเถิดดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรม ได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ ได้รับเกราะกำบังและการคุ้มครอง และโลกทั้งใบก็เต็มไปด้วยผู้พิทักษ์ที่ถูกเตรียมพร้อมไว้เพื่อปกป้องสิทธิของมัน ดูเถิดว่าพวกมันกำลังฉีกกระชากแผ่นดินของเรา และตัดแบ่งมันเป็นชิ้นๆ เราควรจะนิ่งเฉยและไม่ทำอะไรเลยหรือ จงตระหนักถึงสัญญาณสุดท้ายอันชั่วร้ายนี้ สิทธิในกรรมสิทธิ์มาก่อนสิทธิของมนุษย์ แต่ถึงกระนั้นเราเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นจงตระหนักถึงสัญญาณอันน่าสะพรึงกลัวนี้ด้วย ดูเถิดการผิดศีลธรรมของสตรีในยุคนี้ และความไร้หัวใจของเยาวชน ซึ่งถูกเลี้ยงดูขึ้นมาเพื่อความสุขทางกายเพียงอย่างเดียว และสุดท้ายก็เพื่อความเสื่อมทรามอย่างเปิดเผยต่อหน้าชาวโลก แล้วโลกนี้จะมุ่งหน้าไปที่ใด ใช่แล้ว ตรงไปสู่นรกพร้อมกับมัน นี่คือยุคสุดท้าย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ สุดท้ายจงมองดูสิ่งที่แทบทุกคริสตจักรกำลังถกเถียงกัน ดูเถิดมันคือทองคำแห่งโลกนี้ แต่สำหรับเราทองคำและความตายก็แทบไม่ต่างกัน ดูเถิดนี่คือตัวตนที่แท้จริงของมารร้ายของพระคริสต์ ผู้ซึ่งแสดงปาฏิหาริย์อันยิ่งใหญ่ แต่เวลากำหนดของมันก็อยู่ตรงประตูแล้ว จงเข้าใจเถิด จุดจบของความอธรรมและการพิพากษาครั้งสุดท้าย อยู่เบื้องหน้าพวกเจ้า และต่อหน้าทุกคน อาเมน อาเมน อาเมน